สวัสดีครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ เนื้อพระวรรณะก็ออกไปทางสีขาว นะ ก็ งดงามนะฮะดูจากรูปภาพแค่นี้ ก็เห็นลักษณะของพุทธศิลป์ งดงาม มีความเก่านะฮะ มีมวลสารนะฮะ พระยุคปลายเอกลักษณ์ก็คือมีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะด้านขวาองค์พระนี้เราเห็นไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เพราะอาจจะตัดชิดไปนิดนึงนะฮะด้านบนก็เห็นลางๆนะฮะส่วนด้านซ้ายขององค์พระนี่ก็เห็นนะฮะ เห็นไปจะหลดตรงกลางข้อศอกกลางแขนนี่นะฮะแขนซ้ายขององค์พระนะ ภาษาวงการเซียนก็เรียกว่าเส้นวาสนานะครับ เส้นบังคับพิมพ์ ต้องมีนะ ถึงจะถูกต้องตาม พิมพ์นิยม นะครับ พระพักตร์คล้ายๆกับรูปผลมะตูมนะฮะ ยังไม่ออกเป็น สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเท่าไหร่นะครับพระเกศก็เรียวยาวนะฮะ ทะลุซุ้มออกไป พระกันน่าจะมีนะฮะประเดี๋ยวต้องดูรูปจากด้านข้างนะฮะเส้นสังกติคมชัดมีร่องตรง หน้าอกนะฮะ ไปตรงหน้าท้องลงมานะองค์แขนวางงดงามนะฮะซอกแขนลึก นะฮะฐานสิงเล็กคมชัดนะฐานล่างนะฮะ เห็นอย่างนี้ยังไม่เห็นรอยบุ๋มเป็นแนวยาวนะฮะ เดี๋ยวต้องดูจากกล้อง กำลังขยายสูงหรือดูจากด้านข้างนะครับ มุมทางด้านขวาของฐานล่างหรือฐานเฉียงนะฮะจะงอนเชิดเป็นนิดๆนะครับแล้วก็ตัดเฉียงลงไปนะครับอันนี้ก็จำไว้อีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นเอกลักษณ์นะ เส้นซุ้มนะฮะดูลักษณะก็มีลักษณะการม้วนเข้านะฮะบ่งบอกถึงความเก่ามีอายุ นะฮะส่วนมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเต็มไปหมด นะครับ ด้านหลัง หลังแบบนี้ก็เรียกว่าหลังกระดานนะฮะหลังกระดาน อันนี้เป็นการใช้ไม้กระดานกดออกไป เวลาอัด มวลสาร เวลาพิมพ์พระนะฮะอัดเข้าไปนะครับให้ มวลสารเข้าไปเต็มแน่นในพิมพ์นะครับอันนี้ไม้กระดานแบบนี้เป็นการจงใจ ทำขึ้นมานะครับ ก็คือใส่ กบเฉพาะส่วนกลางนี้นะด้านข้างปล่อยธรรมชาตินะฮะก็เลยกลายเป็นลายแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะฮะก็สาเหตุน่าจะ เกิดจาก การ ทำเป็นเอกลักษณ์ว่า บ้านไหนหรือผู้ใด หรือตระกูลไหนเป็นผู้ กดพิมพ์พระนี้เป็นผู้ สร้างพระนี้นะฮะ ก็คือทำเป็นเอกลักษณ์ไว้นะครับ ลายกระดานแบบนี้นะฮะเราจะดูง่ายนะฮะมันจะเห็นความเก่าชัดเจน จะเห็นร่องรอยว่าปูนงอกตามร่องตามรอยแยกอะไรต่างๆนะครับดังนั้นท่านไหนที่ไปเจอพระที่มีหลังลักษณะแบบนี้ก็รีบ หยิบขึ้นมาพิจารณาดูก่อนนะฮะส่องดูตามร่องตามรอยนะฮะว่ามีมวลสารไหมมีปูนขึ้นมางอกไหมมีความเก่าไหมนะฮะจากนั้นก็มาดูด้านหน้าว่าพระองค์พระเนี่ยสวยไหมเส้นสายครบไหมมีบิ่นมีขาดไหมนะฮะ แรกๆเราก็สะสมพระที่ขอให้ใช่ว่าแท้ก่อน จากนั้นก็พัฒนาสะสมพระที่สวย นะครับ ก็จะเป็นไปตามอัตโนมัตินะฮะทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดนะฮะแรกๆก็ไม่รู้ว่าอะไรก็ขอให้ใช่ไว้ก่อน นะ จากนั้นก็เริ่มมาหาพระที่มีความสวยมีความงดงามนะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยนี่ดูง่ายนะฮะมีรอยปีรอยแยกรอยสไลด์ของมวลสาร นะครับ ก็เจอขอบแบบนี้ นะฮะก็เอามาพิจารณาดูด้วยนะฮะ ด้านในองค์พระนะฮะฐานล่างสุดนะเห็นเงา นะมีรอยบุ๋มเป็นแนวยาวนะครับ มีเส้นชายจีวรนะฮะพระกันเห็นนะฮะพระกันนะ พระเกศเรียวอ่อนช้อยนะทอดยาวพาดซุ้มทะลุออกไป หน้าอกนูนสูงนะฮะสังกติเห็นเป็นร่องไปถึงหน้าท้องนะฮะ พระศอหรือคอนะ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ก็งดงามมากนะฮะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีรอยปีรอยแยกตรงขอบนะฮะ ฐานล่างสุดนะมีงอนนิดๆนะงอนตรงปลายนิดๆก็ตัดเฉียงมานะฮะ คราวนี้มาดู ด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะ อันนี้ตรงพระพักตร์นะ ก็เห็นมวลสารนะฮะมีจุดดำจุดแดงนะฮะมีสีน้ำตาล แบบนี้อาจจะเป็น น้ำมันตังอิ้วนะครับที่ผสมอยู่ในเนื้อพระ นะฮะ เลื่อนลงมาตรงพระเกศนะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ ทะลุซุ้มออกไปนะฮะ เส้นซุ้ม นะก็มีมวลสารให้เห็นพอสมควร นะครับ พระอุระ นะฮะเต็มไปด้วยมวลสาร ซอกแขนลึกนะฮะ บ่งบอกถึงความเก่านะฮะเราเห็นตรงนี้เห็นเห็นรอยปูนงอกขึ้นมานะฮะ ไล่ตรงหน้าท้องนะก็เป็นร่องสังกติชัดเจนนะครับ แล้วจนถึงวงแขนนะฮะ รอยแตกอย่างนี้นะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาด้วยนะฮะเพราะพระสมเด็จพระเนื้อปูนต้องมีรอยแตกนะครับ แล้วก็จะมีปูนซ่อม งอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ อันนี้เส้นชายจีวรนะฮะจากศอกซ้ายมาหัวเข่าซ้ายต้องมีนะ ถ้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับ ด้านนี้หน้าแข้งขวานะ คราวนี้เรามาซูมเลยนะฮะดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงบ้างนะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะ ดูปั๊บซูมเข้ามาปั๊บก็เห็นมวลสารนะสีฟ้าเป็นดินนะฮะ ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่ง ข้างล่างสุดนี่เดี๋ยวนะปรับดูนิดนึง น่าจะเป็นว่านนะแดงๆนะฮะ ว่านนะครับ เราดูพื้นผนังส่วนต่ำก่อนดีกว่านะฮะ มีจุดดำจุดแดงนะฮะจุดดำจุดแดง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดินกำแพงหรือเป็นว่านนะฮะ พื้นผิวก็ไม่เรียบนะฮะเวลาดูอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นมีส่วนต่ำส่วนสูง ในเนื้อพระเต็มไปด้วยมวลสาร อันนี้ดินกำแพงนะฮะ ที่เห็นชัดเจนสุดคือพวกจุดดำจุดแดง นะฮะ เราไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าโชคดีก็จะเห็นพวกอัญมณี หรือทองคำนะครับ ปกติการดูพระสมเด็จเนี่ยเราต้องตั้งใจดูว่าจะดูอะไรนะ ก็จะเจอแบบนั้นนะฮะ เจอสิ่งที่เราตั้งใจนะ ช่วงหลังหลายองค์มาแล้วนะไม่ค่อยได้ตั้งใจดูเรื่องของอัญมณีกับหรือทองคำนะฮะก็ไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่แปลกนะฮะ นี่เป็นเยื่อว่านนะฮะอย่างนี้ นี่รอยแตกนะฮะรอยแตก ที่สิ่งที่ถูกเผาไฟนะฮะ เดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปดูตามฐานต่างๆ อันนี้ฐานสิงห์นะฮะ อันนี้ดินกำแพงนะฮะเนี่ย ดินกำแพง นี่ฐานบัวหรือฐานที่สอง รอยอย่างเงี้ยธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติ อันดับแรกที่หยิบพระสมเด็จมาดูนะฮะ ต้องดูความเก่าเป็นอันดับแรกนะฮะ ดูความเก่า ที่ไล่ไปถึงหน้าอกนะฮะ ปรับภาพนิดนึง ผิว นะเหมือนหินอ่อนนะฮะ ซ่อนด้วยมวลสารที่อยู่ข้างใน นะ เราไล่ไปตรงพระพักตร์ จุดแดงจุดดำ ก็งดงามนะฮะ คราวนี้มาดูด้านหลังก่อนนะฮะ ว่าจะเจออะไรบ้าง ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มวลสารก็เยอะนะฮะ มีหินสีเทาด้วยนะอย่างนี้นะครับ มีรอยแยกรอยแตก อันนี้จะทำให้ดูนะ ต้องดูส่วนต่ำส่วนนูนนะฮะ ธรรมชาติเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาหยดน้ำยาเช็คกับฮิวแคนไซต์ตรงกลางๆตรงนี้นะครับ จะดูว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ มีฟองอากาศขึ้นนะฮะแต่เรายังอาจ มองเห็นไม่ชัดก็เพราะว่า เนื้อพระสีขาวนะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะ ฟองอากาศถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ก็จะขึ้นเยอะกว่านี้แต่ กลัวพระจะด่างนะฮะ ถ่ายรูปแล้วก็เช็ด เอาน้ำยาออกนะ ก็ สรุปนะฮะว่าพระองค์นี้ก็ถือเป็นพระที่งดงามนะฮะ เป็นพิมพ์ที่ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะฮะเป็นพระยุคปลายมวลสารค่อนข้างจะเยอะ นะฮะเยอะมาก นะถึงแม้จะขาดบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นเช่นเม็ดทองคำ นะฮะหรืออัญมณีหินสีนะแต่มวลสารหลักๆเราก็เห็นอยู่ชัดเจนนะฮะ คราวนี้มาดูว่าผงสมเด็จอยู่ตรงไหนบ้างดีกว่านะฮะเพราะว่า เราไม่ได้มองเรื่องผงสมเด็จเลยนะฮะก็คือพวกจุดขาวๆแบบนี้นะฮะ จุดขาวๆนะฮะ ก็เป็นผงพุทธคุณนะฮะ จุดขาวๆอย่างนี้นะฮะเป็นผงพุทธคุณ ก็ สรุปว่าผงพุทธคุณก็มีนะฮะ พวกจุดดำจุดแดงนะฮะ ก็เป็นผง เกสรร้อยแปด ผงว่านร้อยแปดนะฮะ โดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภ นะฮะ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ ถ้าเป็นพวกโลหะก็ข่มเรื่องอาวุธนะฮะพวกมีแร่เหล็กพวกอะไรพวกนี้ก็ข่มอาวุธนะฮะ โอเคครับสำหรับองค์นี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ